สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
นี่กิน แม่เพิ่นไปซื้อลาบให้ตาหน่อย ไปขอน้ำต้มเพิ่น นี่ อย่าเอาไปไว้ใกล้ติละลูก เอามา เอามาพี้ เอามาพี้ เออ มันเสียงมันก็เข้าไปในกล้องพ่ออันตัว ผักเด้อ นี่ เดี๋ยว บักแตง แตงครึ่งลูก ให้บ้านเราบ่กิน เราเซา <laughs> บ่แม่นเราเซาดอก เรางด เรางดแหมพี่น้อง คือว่าเจ็บท้อง เจ็บท้องดู ก็เลย หมอก็เลยสั่งให้งด หมอหน่อยได้สั่งให้งดครับผม อ๋อ เห็นลาบบ่นี่ เอา มากินนำกันเด้อพี่น้อง เอา ลูกข่อยเมือง ได้เขายัง ผักกวาดบ่
เออ ไม่ หนูไปโดนเหล็กมา
หนูไปโดนเหล็กเหรอ
เหล็กที่มันเหมือนตะปู หนูเดินไม่สะดุด หนูเดินสะดุดล้มกลับมา มันก็เลยเป็นแบบนี้
พอเฮ็ดจังไดวะพี่น้อง พี่น้องจังสิเห็นชัด เดี๋ยวโทษเด้อ เห็นชัดบ่ เอา ทนมึงเอาเนาะพี่น้องเนาะ เขาบ่ได้จัดสถานที่เพราะว่าเขามาขายของเขาก็ลำบากแน่ <laughs> บ่แม่นลำบากครับผม ลำบากในการถ่ายคลิปแหม เอา สู้กันไป มาเด้อพี่น้อง กายทางไปทางมา <laughs> บ่มีคนกายทางครับผม มาคุยลาบนำกัน แซ่บครับ แซ่บครับพี่น้อง
40 บาท
อิหยังครับ ครับแม่น
40 หรือ 20
40 ครับ เอาไว้ก่อนครับ ผักกินกับลาบบ่มีเลยจ้ะน่ะ
โอ้มีส่ำนั้นบ่
บ่แม่น ยายบ่ ผักบ่ เห็นบ่ บ่แม่นลาบอันนี้ก้อยแข็งๆ
ลาบเนื้อเลย
สุดยอด ลูกค้ามาถามข่อย คือบ่เฮ็ดไส้กรอกเนื้อแน่ว่าซั่น
เหยียบไม่ได้
อะไรนะ
เหยียบไม่ได้
มันเจ็บขนาดนั้นนะบ่แม่
ส่วนละเห็นว่า ก็ เออโอเคโอเค
แซ่บครับ
เนี่ยถามพ่อว่ากลัวอะไร
พ่อว่ากลัวอะไรมากที่สุด พ่อกลัวอะไรมากที่สุด
กลัวอะไรมากที่สุด กลัวแม่
ไม่สัตว์
สัตว์เหรอ กลัวงู
ไม่สัตว์ที่มันใจร้ายไม่ใช่งู
แล้วเนเน่กลัวอะไรมากที่สุด
คางคก
บ้านเราอะ มีข่าวดี ข่าวใหญ่กับข่าวเล็กแม่จะฟังข่าวไหนก่อน ฮะ
เอาเลย
ครับจะฟังข่าวเล็กก่อน
ว่าไม่งานศพ
ก็นั่นเลยฟันเจียว ข่าวเล็กก็ มาที่
ทำไม
เกี่ยวงานศพ
อ๋อมีหลายมื้อแล้ว
ติ
อืม มื้อนี้ไปป่า คนบ้านเฮามาหลายอยู่ตัวมางาม
ติ
อืม
โอ้ตั้งแต่มื้อพุ่น
อืม
ป้าขอยว่าจะไปป่าตะเวน
อืม เริ่มไปแล้ว
ถ้าเรามือไม่ตาน้องมือไปตา ติดเลยอะนะ กลัวไหม
ข้อยก็บ่กล้าเอิ้นเขาเจ้ากินข้าว
เอาเฮาบ่รู้จักเขาเจ้า
ฮะ
เฮาบ่รู้จักเฮา
เจ้าก็เอิ้นแล้ว
บ่คันเพิ่นแนมเฮาเฮาก็จั่งเอิ้น
ข้าวเฮาคือเหนียวแท้วะ
ข้าวใหม่
ข้าวใหม่ปีนี้บ่
ข้าวบ่ทันได้เกี่ยวข้อยได้กินข้าวใหม่แล้วเดะ
ดูดิเวลาตา
เมียข่อยมา ให้นั่งเฝ้าร้าน ให้นั่งเฝ้าร้านให้ไปอัพคลิป กลับมา ขายได้100ครั้งแรก
120
120บ่ ครั้งแรก ครั้งแรกที่เมียข่อยขายของได้
พระอาจารย์เพิ่นซื้อ
พระอาจารย์มาซื้อบ่
เออเพิ่นมาเฮ็ดอั่นกฐิน
อืม
เพิ่นอยู่พู้น
เพิ่นซื้อเสียเพิ่นบ่
เพิ่นบ่เพิ่นอยู่สารคาม
เนี่ย
เพิ่นมาช่วยเฮ็ดกฐิน
อ๋อเพิ่นมาถวายกฐิน
เพิ่นมาช่วยจัดงานกฐินแหม
อืมๆๆ
เพิ่นก็เลย ซื้อไปเคน ก็ให้ลูกศิษย์
พ่อหน่อยป้านานาดูมือหนูหน่อย
ฮะดูมือ ดู ดู ดูมือเลยนี่
หนูเพิ่งเจาะน้ำเกลือ
พูด
หนูเพิ่งเจาะน้ำเกลือเอง
เจาะน้ำเกลือเหรอ
ใช่
คุณหมออะไรทำให้ คุยดิ
หมอโย หมอโย วิโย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 
ก็ไปตรงเนี้ย
แม่น
มันได้กินของ
เที่ยหนึ่งเห็นเย็นมานั่งอยู่แหมอันโฮมแหมอยู่ จักไปก่อน อยู่ไปกลางถนนพุ่นยังวะ ก็เลยย้าน
ก็ปล่อยมันก็บ่เคยปิวเนี่ย
มันย้านเจ้า
อ๋อ
อ่อนเอาคือเก่าแล้วเนาะ อ่อนมันกินยาก
แม่น
อ่อนมันกินยาก
ลางคน ลางคนอยากได้ฮ้อนๆเด้ข้อยว่า ป๊าดฮ้อนๆนี่กินบ่ได้เนี่ย
มันกินบ่ได้
วุ้นเส้นวุ้นเส้นนี่กินบ่ได้เลย มันฮ้อนคัก
ต้องเดือนมันคือก่อนอ้ายแล้วใส่ใส่แล้วใส่ใส่เหี่ยเขาก็หยา
80 บาทค่ะ
เออ
ก็หยาหยามันอ่อนแล้วกัน เหนียวดีแล้วหยามัน
โอ้มันไปแล้วเหรอ โอ้ไปแล้วเดี๋ยวพ่อทำ เดี๋ยวพ่อทำใหม่
ต้องกลางกันได้เลย
บ่กลางบ่เลย ผมแดงมันบ่ไปหรอกมันหนัก